หลังจากพอโล้นซ่าออกเนี่ย
ค่ะ
ภาพยนตร์ทุกเรื่องที่ติดต่อมาจะมีฉากจูบกัน
อืม
อามาเล่นหัวใจห้องที่ห้าคุณลลนาสุลาวันเล่นเป็นนักนักเรียนนักศึกษา ที่ชอบไปขายตัว
อ๋อ
ก็จะต้องมีฉากจูบกันกับคุณกำธรสุวรรณปิยศิริ ไอเราก็จูบไม่เป็นเนอะเพราะจูบเขาบอกเดี๋ยวฉันไม่ต้องจูบจริงจูบจริงจูบจริง
อ๋อ
พี่กำธรเขาก็ผู้ใหญ่นะสมัยก็หล่อด้วย
อืม
แกก็บอกว่าก็อย่าคิดมากเลยนะเอาแบบว่าจูบ ที่มันนั่นหน่อยจะได้ไม่ต้องหลายเทคมาบอกอุ้ยพี่แล้วหนูจะทำยังไงมันหลายเทคไหมเนี่ย
อ่า
จูบแบบนวลเนียเขาพุ่มกับเขาก็คนมันเยอะนะไม่ได้อยู่จูบในคนสองคนหรอก
อืม ค่ะ
เขาก็บอกว่า จูบให้มันเร็วๆจูบให้มันดูแบบจูบอะไม่จูบจุ๊บ จูบแล้วเราก็นะเพราะนอนอยู่บนในก็ทำท่าเหมือนจูบจริงเหมือน
อืม
อ่าก็อ่าก็ต้องเล่นไม่งั้นมันก็หลายเทคไง
ค่ะ
แล้วก็จูบจูบแล้วก็จากกันจากบ้านไปเลยไม่ได้เกี่ยวกันคนละบ้านมันก็จะนะ
อันนั้นกี่เทคคะ
ก็หลายนะคะ